ถ้วยใบนี้โอ้โหทำนานมากนะพี่
ครับ ถูกต้อง
และที่สำคัญงาน
โอ้โหบรรยากาศ
ด้วย
นี่เห็นไหมครับ
หนึ่งเดียวในโลก
ไม่มีที่ไหน
อันนี้คือแฟนบอลตัวจริงนะครับมาตั้งแต่บ่าย 3นะครับ
ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่แล้วครับพ่อพี่น้องครับ
บางคนก็มาแต่เช้าเลยเห็นไหม
เอาครับร่วมกันนะครับเป็นส่วนหนึ่ง
มานอนดูก็มีครับ เห็นไหมครับ
ของรายการในครั้งนี้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับพี่น้องครับ
น่า
ครับผม
ไปที่เพจ ศิวิไล ฟุตบอลคลับนะครับแล้วก็กันช่วยกันกดไลค์กดแชร์
โอ้โห โอ้
ในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับพี่น้องครับ
เห็นไหมครับ บรรยากาศ การแข่งขันกีฬาฟุตบอล ชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท ชิงเงินรางวัลเท่าไหร่กัน1 ล้านบาท ล้านเท่าไหร่1 ล้าน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
1 ล้าน 3 1 ล้าน 3 แสน
ถือว่า1 ล้านบาท
มา
ตามขนบธรรมเนียมของวงการฟุตบอลในสนามครับ เมื่อคุณเป็นแชมป์เงินรางวัล1 ล้าน ตราบนหน้าอกของคุณจะต้องมีดาวติดอยู่หนึ่งดวง อย่างเช่นศิวิไลพวกเขาก็มีตราดาวอยู่บนหน้าอกของพวกเขา
นะตัวจับกล้องให้ ท้ายนี่ท้ายไป
พ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอความร่วมมือกับทุกท่านครับ
เอากล้องอ้ายนี่ละ จับไป ท้ายไปมันครบ
วันนี้เราจะ
10 นาที
รวมดาวทุกดวงนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบเพื่อส่งนักกีฬาในคู่ชิงชนะเลิศให้นับดาวดวงนี้เป็นตาบนหน้าอกของพวกเขาครับ ขอแฟลชมือถือของทุกท่านครับคนละหนึ่งเครื่อง ชูขึ้นมาได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนบอลที่ชูแฟลชขึ้นมาด้วยนะครับชูขึ้นมาได้เลยครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับบริเวณโดยรอบนะครับใครนั่งอยู่โดยรอบ นะครับขอบคุณมากขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ให้ความร่วมมือมาด้วย
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
นะฮะ
เปิดไฟฉาย เปิดแฟลชเดี๋ยวตกใจกูเข้ามาถ่ายรูปต้องเข้าไปถ่ายรูปแล้วกดแฟลชไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
เปิดไฟฉายพร้อมใจครับพ่อแม่พี่น้องเศร้าสารคามครับพร้อมใจกันเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ของท่าน สุขุมทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ขอบคุณแสงสว่างจากอินดี้แสงสว่างด้วย
แม่นครับ
นี่คือภาพบรรยากาศดูครับแฟนบอลครับช่วยกันเก็บภาพบรรยากาศและความทรงจำในครั้งนี้ไว้ปีนี้เป็นปีแรกที่เป็นเงินรางวัล1 ล้าน แต่อาจจะไม่ใช่ปีสุดท้ายก็เป็นได้
ครับ
ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับขอบคุณครับ ที่ร่วมมาสร้างดาวดวงนี้เราจะรวมดาวดวงนี้เพื่อตราบนหน้าอกของนักกีฬาในคู่ชิงชนะเลิศครับ ถ้า การเปิดตัวพร้อมแล้วนะครับส่งสัญญาณได้เลยนะครับ โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลยว่ะ
ปวดขี้อ่ะ
ฮะ โอ้โหเจอแฟลชเลย
อ๋อ
ขนลุกเลย
ไฟฉาย
เอาไฟฉาย ถอดแฟลช
นี่บรรยากาศกำลังจะ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยส่งสัญญาณด้วยนะครับ
เดินลงสนามคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่าง
นี่ครับ
จินพัฒน์ยิมกับ
ช่วยกันเก็บภาพบรรยากาศนะครับความทรงจำในครั้งนี้เอาไว้
อันลี่พัทยานะครับ
นี่คือบรรยากาศรอบสนาม
ตอนนี้แฟนบอลทะลุฮอดหมื่นคนแล้ว
เต็นท์กองอำนวยการและกล้องถ่ายทอดสด
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมในนักกีฬา
ฟุตบอล
คู่ชิงชนะเลิศนะ
รอบสนาม
เอาละครับ
เยอะมากครับวันนี้
ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว
แต่อีกเที่ยงคืนตีหนึ่งถึงบ้าน
ขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่การแข่งขัน ในรายการ 160 ปีเมืองมหาสารคาม สิงห์วิไลครับครั้งที่หนึ่ง การแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศครับ ชิงเงินรางวัลครับแชมเปี้ยน1 ล้านบาทไทย จะตกเป็นของใครครับพ่อแม่พี่น้องครับ ระหว่างสโมสร จินตพัฒน์เอฟซี ฉลามร้ายจากอ่าวอันดามันครับเมืองระนอง ที่ต้องโคจรมาเจอกับ ยอดทีมจากเมืองพัทยา อย่างฮันนี่ทาวเวอร์เอ็กเจ้าหัว XAI สปอร์ต แชมเปี้ยน1 ล้านบาทของถ้วยรางวัลเกียรติยศ จะตกเป็นของใครช่วยกันเก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ครับขอบคุณนะนักกีฬาทั้งสองทีม
มันออกทั้งประเทศเลยพี่ น่าจะเป็นมิสแกรนด์
การแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในรายการสิงห์วิไลครับครั้งที่หนึ่ง ชิงเงินรางวัลครับ1 ล้านบาทไทย เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายในช่วงของค่ำคืนวันนี้ครับ ระหว่างสโมสรจินตพัฒน์เอฟซี ที่ต้องโคจรมาเจอกับฮันนี่ทาวเวอร์พัทยาเอ็กเจ้าภูผา XAI สปอร์ต